โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการจับคอร์ดกีต้าร์โปร่งนะครับผม ก็เราจะมาเรียนกันนะครับ 4 คอร์ดนะครับ จะเป็นคอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor และก็คอร์ด C นะครับ G D E minor และก็ C นะครับ เราจะมาเริ่มที่คอร์ด G ก่อนนะครับผม คอร์ด G นะครับ เราจะมาดูกันที่บาร์ที่2นะครับ สายที่5นะครับ เราจะนับสายแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ สาย1จะเป็นเส้นนี้ครับ เส้นเล็กสุด สาย6จะเป็นเส้นใหญ่สุดนะครับ เราจะไล่ลงมาจากด้านล่างนะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ ส่วนบาร์นะครับ บาร์ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคกันครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูบาร์ที่2สายที่5นะครับ นิ้วชี้กดบาร์ที่2สายที่5นะครับ แล้วนิ้วกลางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่6นะครับ แล้วนิ้วนางกดบาร์ที่1กดบาร์ที่3สายที่1นะครับ นี่ครับจะเป็นคอร์ด G นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับผม นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่2สายที่5นะครับ นิ้วกลางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่6นะครับ นิ้วนางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่1นะครับอย่างนี้ครับ นี่จะเป็นคอร์ด G นะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่คอร์ด D นะครับ เป็นแบบนี้นะครับคอร์ด D คอร์ด D นะครับ นิ้วชี้นะครับ กด มาดูที่บาร์ที่2นะครับ สายที่3นิ้วกลางบาร์ที่2สายที่1นะครับ นิ้วนางบาร์ที่3สายที่2นะครับ นี่จะเป็นคอร์ด D นะครับ ทวนอีกรอบนะครับ นิ้วชี้นะครับ บาร์ที่2สายที่3นะครับนี่ครับ นิ้วกลางนะครับ บาร์ที่2สายที่1นะครับ นิ้วนางนะครับ บาร์ที่3สายที่2นะครับ นี่จะเป็นคอร์ด D ครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูคอร์ด E minor นะครับคอร์ดนี้จะง่ายมากเลยนะครับ จะใช้2นิ้วนะครับผม นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่2สายที่5นะครับ นิ้วกลางครับ กดบาร์ที่2สายที่4นะครับนี่ครับผม คอร์ด E minor นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูคอร์ด C นะครับ คอร์ด C ก็คือนิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่1สายที่2นะครับนี่ครับ นิ้วกลางนะครับ กดบาร์ที่2สายที่4นะครับ ส่วนนิ้วนางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่3นะครับ สายที่5นะครับ บาร์ที่3สายที่5นะครับทวนอีกรอบนะครับ นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่1สายที่2ครับ นิ้วกลางกดบาร์ที่2สายที่4นะครับ นิ้วนางกดบาร์ที่3สายที่5นะครับ จะเป็นคอร์ด C นะครับ คอร์ด C นี่จะจับยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องแยกนิ้วแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใหม่กันอีกรอบนะครับ คอร์ด G นะครับผม เราจะไล่อีกรอบนะครับ คอร์ด G นะครับ นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่2สายที่5นะครับ นิ้วกลางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่6นะครับ นิ้วนางนะครับ กดบาร์ที่3สายที่1นะครับ นี่คอร์ด G นะครับ ต่อไปคอร์ด D นะครับ คอร์ด D นะครับ นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่ บาร์ที่ 2 สายที่ 3 นะครับ นิ้วกลางกดบาร์ที่ 2 สายที่ 1 นะครับ ส่วนนิ้วนางนะครับ กดบาร์ที่ 3 สายที่ 2 นะครับ นี่จะเป็นคอร์ด D นะครับ แล้วมาดูคอร์ด E minor ต่อไปเลยนะครับ คอร์ด E minor นะครับ นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่ 5 กดบาร์ที่ 2 ครับ สายที่ 5 นะครับ นิ้วกลางกดบาร์ที่ 2 สายที่ 4 นะครับคอร์ด E minor นะครับ ต่อไปครับคอร์ด C นะครับ นิ้วชี้นะครับ กดบาร์ที่ 1 สายที่ 2 นะครับ นิ้วกลางกดบาร์ที่ 2 สายที่ 4 นะครับ นิ้วนางกดบาร์ที่ 3 สายที่ 5 นะครับ นี่เราก็จะได้เลยนะครับ 4 คอร์ดนะครับ สามารถเล่นเพลงได้นะครับ แล้วก็ตีคอร์ดไปนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็น 4 คอร์ดที่เรามาเรียนกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับผม